บทที่หกสิบสี่ ไม่มีวันหรอกตราบใดที่หม่ามียังมีชีวิตอยู่นีน่าจะแพ้นางพี่สาวมันมาครั้งหนึ่งแล้วเรื่องคุณภาวัตแล้วเรื่องอะไรจะมาแพ้นางน้องเรื่องคุณภูบดีอีก บอกลูกสาวในตาลุกวาว วันนี้นีน่าว่าเราพลาดไปเรื่องเจ้าเด็กต้นกล้าทำเป็นเอ็นดูสงสารมันสักหน่อยก็สิ้นเรื่อง ลูกสาวพูดหลังจากนิ่งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แต่ก็น่าจะคิดบ้างว่าเพราะเราหวังดีไม่อยากให้ถูกใครหลอก คุณเนื้อหอมกลับตำหนิคุณสุมนไม่ยอมรับความผิดพลาดของหล่อน นีน่าว่าเพราะกำลังหลงเด็กนั่นแน่เลยไม่เห็นความหวังดีของเราหมามีว่านางเด็กนั่น มันลูกเป็นลูกของคุณภาวัตกับนางแม่ไม้หรือเปล่าคะ นึกไปถึงรูปร่างหน้าตาผิวพรรณของต้นกล้าแล้วคือเนื้อหอมก็แอมแอมตอบลูกสาว มันอาจจะใช่ก็ได้หมามีลองพิจดูมาแล้วหน้าตาของมันมีส่วนคล้ายคุณภาวัตมากทีเดียว พูดตามตรง นี่น่าว่ามันอาจไปเที่ยวหาเด็กที่ไหนที่มีหน้าตาคล้ายคุณภาวัตมาหลอกพวกนี้เอาสมบัติก็ได้เพราะเมื่อคุณภาวัตตายไปแล้วใครๆก็ต้องหันมารักและสงสารหลาน นี่น่าอยากรู้นักว่าคุณภูบดีมีความรู้สึกยังไง ในเมื่อต่อไปเจ้าเด็กนั้นมันจะต้องมาแบ่งสมบัติส่วนตัวของคุณภาวัตไป แทนที่คุณจะเป็นของ แทนที่จะเป็นของคุณภูบดีคนเดียว นีน่าคิดไปถึงเรื่องทรัพย์สินมรดกของพวกพัชราโยธิน ราวกับเธอเป็นคนรักของภูบดีแล้วฉะนั้นจึงไม่ต้องการให้กระเด็นตกไปเป็นของคนอื่น เมื่อเด็กนั้นเป็นลูกของคุณภาวัตมันก็ต้องได้ส่วนของคุณภาวัตแน่ แบ่งกันคนละครึ่งนั่นแหละคะมามี ถูกแล้ว ครั้นแล้วคุณเนื้อหอมก็สะดุ้งตกใจเมื่อลูกสาวกรีดร้องเสียงดังออกมา อ้าย นีน่าไม่ยอมหรอกค่ะมามีถ้านีน่าแต่งงานกับคุณภูบดีเด็กนั่นอย่างดีก็ควรได้ไปแค่หนึ่งในสี่ส่วนเท่านั้น นีน่าอย่าเพิ่งโวยวายไปเลยในเมื่อวันนั้นยังมาไม่ถึง มาถึงเมื่อไหร่เราหาทางจัดการกับมันได้ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรสำหรับเราเชื่อหม่ามีเถอะนา ปลอบลูกสาวให้คลายวิตกกังวลเรื่องทรัพย์สินมรดกของพวกพัชราโยธิน ด้วยยังเพ้อกันอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกว่า จะหาทางมัดหัวใจของภูบดีไว้ให้ได้ ก่อนที่ใครจะพูดอะไรต่อไปสาวใช้ก็ได้เข้ามาคุกเข่ารายงานนีน่า คุณสืบวงโทรมาค่ะ ไปบอกว่าฉันไม่อยู่ หงุดหงิดเรื่องภูบดีจึงไม่อยากพูดกับใครทั้งนั้นแม้แต่สืบวง แต่ แต่ดิฉันเรียนไปแล้วว่าคุณนีน่าอยู่ค่ะ อีบ้า ทีหลังแกต้องมาถามฉันก่อนไม่ใช่เสือกไปบอก พูดอย่างเคืองสาวใช้ ลิ้นจี่สาวใช้คนใหม่หน้าตึงที่นีน่ามาด่าว่าหล่อนอย่างไร้เหตุผล แปลก ทุกทีเห็นตัวสั่นรีบไปรับสายเมื่อรู้ว่าคุณสืบวงโทรมาแบบนี้นี่เองคนใช้ถึงอยู่ไม่ทน นางลิ้นจี่ก็ต้องเปิดเหมือนกันไม่ใช่ทาสนี่หว่าจะได้มาจิกหัวด่า ลิ้นจี่แค้นค่อนอยู่ในใจ ดูเหมือนคุณเนื้อหอมจะอ่านความรู้สึกของสาวใช้ออกที่ลูกสาวหล่อนขึ้นไออีแรงเกินไป จึงปลอบเสียงอ่อนโยน คุณนีน่าเขากำลังอารมณ์ไม่ดีแกอย่าไปถือสาเขาเลยนะจะไปทำอะไรก็ไปเถอะ ลิ้นจี่ไม่ได้พูดอะไรเดินออกไปเงียบๆคุณเนื้อหอมจึงถอนใจเฮือกใหญ่เมื่อคิดว่า เฮ้ย เห็นจะต้องหาคนใช้ใหม่อีกแล้วความจริงลิ้นจี่มันทำงานดีขยันไม่เคยอู้งาน ต้นกล้าร่าเริงแจ่มใสเมื่อได้ออกมาแวะรับประทานอาหารข้างนอกพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งคุณปู่คุณย่าคุณลุงและน้าสาวครั้นแล้วทุกคนก็นึกชมเด็กชายตัวน้อยเมื่อได้ยินแกพูดว่า คิดถึงณนนท์ณนนท์มาด้วยก็ดี งั้นคราวต่อไปปู่จะชวนณนนท์ของต้นกล้ามาด้วยดีไหมลูก ดีครับ อนิชามองหลานชายด้วยสายตาอ่อนโยนอยากให้พี่ชายมาได้ยินหลานพูด ระหว่างที่รับประทานอาหารต้นกล้านั่งขนาบด้วยน้าสาวกับคุณย่า ด้านตรงกันข้ามก็มีคุณปู่กับคุณลุงเพราะอนิชามัวแต่ตักอาหารให้หลานคอยดูแลหลานจนเธอเกือบจะลืมรับประทานเอง ดังนั้นอะไรที่อยู่ไกลภูบดีจึงช่วยตักให้พร้อมกับพูดเป็นเชิงเตือน ต้นกล้าตักทานเองได้เธอเนี่ยยังไม่ได้ทานอะไรเลยกุ้งอบเกลือก็อร่อยนะ ขอบคุณค่ะ กล่าวขอบคุณเบาๆครั้นแล้วก็รู้สึกใบหน้าร้อนเผาเมื่อเหลือบไปเห็นคุณพิภพสบตากับคุณสุมนแล้วก็ยิ้มให้แก่กันเมื่อเห็นการกระทำของภูบดี สำหรับภูบดีเขาไม่ได้สนใจอะไรนอกจากจะช่วยตักอาหารให้หลานแล้วยังตักให้อนิชาด้วยจนเธอรู้สึกอึดอัดขุ่นขวางเขายังบอกไม่ถูก อยู่ต่อหน้าคุณลุงคุณป้าแล้วก็มาทำดีด้วยถ้าไม่กลัวคุณลุงคุณป้าจะตำหนิว่าไม่ทำสุภาพหน้าที่สุภาพบุรุษก็คงจะทำดีกับเราเพื่อให้เราพาหลานไปพัชรโยธินบ่อยๆอนิชายังไม่ยอมมองหน้าภูบดีอนิชายังไม่ยอมมองภูบดีในด้านดีแต่ก็ไม่ได้แสดงอะไรออกมาในเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณพิภพกับคุณสุมน วันนี้ถ้าวีไม่ติดว่าจะต้องไปรับคุณป้าที่ภูเก็ตก็คงจะมาด้วย ภูบดีพูดอย่างนึกขึ้นได้ พูดถึงตะวิเด็กคนนี้เป็นเด็กดีเมื่อรักเพื่อนก็รักเคารพทุกคนในครอบครัวของเพื่อนด้วย คุณพิภพกล่าวชมจากใจจริง ผมจึงรักเขาเหมือนเป็นน้องชายคนหนึ่งบ่นว่าพอกลับมาจากภูเก็ตไปที่บ้านคราวนี้คงไม่พบต้นกล้าผมก็เลยบอกว่าถ้าอยากพบก็ต้องไปวันเสาร์อาทิตย์เพราะผมจะไปรับมาค้างที่พัชรโยธิน ในตอนเย็นวันศุกร์แล้วก็พาไปส่งตอนเย็นวันอาทิตย์ พูดหน้าตาเฉย ใครบอกให้คุณเป็นคนไปรับไปส่ง ท้วงยังหมั่นไส้อยู่ในใจส่วนปากพูดว่า เรื่องนี้ดิฉันคงไม่รบกวนดิฉันพาหลานมาเองได้ค่ะให้รถโรงเรียนมาส่งก็ได้สำหรับวันศุกร์ส่วนวันอาทิตย์พี่นนท์หรือพี่รัฐคงจะมารับ ลุงว่าให้พี่เขาไปรับส่งน่ะดีแล้วและลุงอยากให้พี่ชายของนี้มาด้วยจะได้รู้จักกันเสียที นี่ยังไม่เคยเห็นหน้า น้านนท์หล่อเหมือนต้นกล้าเลยครับ ต้นกล้าพูดเป็นการอวดน้าชาย ทุกคนพากันยิ้มและหัวเราะในคำพูดและท่าทางภาคภูมิใจของต้นกล้า พร้อมกันนี้ภูบดีก็แกล้งถามหลานชาย เอและลุงภูล่ะครับหล่อหรือเปล่า หล่อสิครับหล่อเหมือนพระเอกด้วย ตอบผู้เป็นลุง และแล้วและกลัวว่าน้าสาวจะเสียใจจึงได้พูดต่อไปตามประสาเด็ก และนันนี้ของต้นกล้าก็สวยเหมือนนางเอกด้วยครับ ออนิชามองหลานชายอย่างอยากหยิก แม้จะรู้ว่าแกพูดอย่างไร้เดียงสาแต่สายตาของภูบดีที่มองมายังเธอพร้อมกับยิ้มนั่นสิเป็นต้นเหตุ ครั้นแล้วออนิชาก็ขุ่นเคืองภูบดีเสียยิ่งนักเมื่อเขาพูดกับต้นกล้าว่า งั้นลุงภูก็เป็นพระเอกนันนี้ของต้นกล้าก็เป็นนางเอก ครับ ตอบรับเสียงใสตามประสาเด็ก แล้วก็หันไปชมคุณปู่คุณย่าบ้างเพื่อเอาใจไม่ให้น้อยใจ คุณปู่ก็หล่อคุณย่าก็สวยด้วยครับทุกคนหล่อสวยหมดเลยพอไปโรงเรียนต้นกล้าจะอวดกับเพื่อนๆว่านอกจากนั้นนี้น้านนท์ป้าแจ๋วแล้วต้นกล้ายังมีคุณปู่กับคุณลุงภูหล่อคุณย่าสวยด้วยครับ คำพูดตอนท้ายๆของหลานชายทำให้ออนิชาคลายความขุ่นขวาง มีแต่ความสงสารเข้ามาแทนที่เมื่อรู้ว่าแกภูมิใจที่มีปู่ย่าและลุง มีญาติพี่น้องหลายคนเหมือนอย่างเพื่อนๆคนอื่นแม้แกจะไม่มีพ่อแม่อย่างบางคนเขาก็ตาม สงสัยว่าเพื่อนๆของต้นกล้าคงจะอยากเห็นปู่กับย่าแล้วก็ลุงภู คุณพิภพพูดกับหลานชายอย่างเอ็นดูรักใคร่ เพื่อนของต้นกล้าเคยเห็นลุงภูแล้วครับแต่ยังไม่เคยเห็นคุณปู่กับคุณย่า พูดอย่างจำได้เพราะคุณลุงเคยไปรับที่โรงเรียน งั้นทีนี้ย่ากับคุณปู่จะไปรับต้นกล้าที่โรงเรียนบ้าง เพื่อนๆจะได้เห็น ดีไหมลูก คุณสุมนถาม พร้อมกับลูบศีรษะหลานชาย ดีครับ แต่คุณย่าคุณปู่ต้องรับนันนี้มาด้วยนะครับ จัดแจงบอก แสดงให้รู้ว่าถึงอย่างไรก็ต้องมีน้าสาวอยู่เคียงข้าง ไม่ต้องรับนันนี้มาด้วยไม่ได้หรือ ภูบดีถามยิ้มยิ้ม ไม่ได้ครับ ต้นกล้าต้องมีนันนี้อยู่ด้วย รีบบอกทันที น้าสาวแอบชื่นใจในความรักของหลานชายอยู่ในใจ คำตอบของต้นกล้านั้นได้เป็นการยืนยันให้คุณพิภพ คุณสุมน ตลอดจนภูบดีรู้ว่า ต้นกล้ารักและติดน้าสาวมากเพียงใด คงไม่มีใครแยกแกไปจากออนิชาได้ ออนิชาเองก็คงไม่ยอมให้ใครมาพรากต้นกล้าไปจากเธอ เมื่อรับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว คุณพิภพเห็นว่าหลานชายยังไม่มีทีท่าว่าจะง่วง จึงบอกให้ลูกชายแวะที่ห้างสรรพสินค้าที่ยังเปิดอยู่ โดยแวะซื้อเสื้อ กางเกง รองเท้า ทั้งสำหรับใส่ไปโรงเรียนและไปเที่ยวให้ พอกลับมาถึงพัชรโยธิน อนิชาก็เห็นว่าเลยเวลานอนของต้นกล้ามามากแล้ว จึงขอแยกกลับตึกเล็ก ไม่ได้แวะที่ตึกใหญ่ ซึ่งประมุขทั้งสองก็อนุญาต ทั้งพากันนึกขำภูบดีอยู่ในใจเมื่อได้ยินเขาพูดว่า พ่อกับแม่ขึ้นไปบนตึกก่อนนะครับ ผมจะถือของไปส่งต้นกล้าที่ตึกเล็ก อยากจะไปส่งน้าสาวของต้นกล้าด้วยก็บอกมาตามตรงก็ได้ นายภูเอ๋ย ถ้าออนิชาไม่ได้อยู่ที่นี้ คุณพิภพคงพูดออกมาดังๆ ไม่ใช่แต่เพียงคิด ไปเถอะค่ะ คุณสุมนสนับสนุน ส่งถุงมาให้ดิฉันเถอะค่ะ ดิฉันถือไปเองก็ได้ ออนิชาพูดอย่างเกรงใจ งั้นเธอถือไป ฉันจะอุ้มต้นกล้า แกคงจะง่วงแล้ว ภูบดีส่งถุงเสื้อผ้าและรองเท้าของหลานให้ออนิชา แล้วก็ก้มลงอุ้มหลานชาย แสดงว่าเขาไม่ยอมแพ้ ถึงอย่างไรก็จะไปส่งที่ตึกเล็กให้ได้ ต้นกล้าโตแล้ว แกเดินเองได้ค่ะ ได้ยินน้าสาวพูดเช่นนี้ ต้นกล้าก็รีบบอกลุงของแกว่า ต้นกล้าเดินเองได้ครับ ต้นกล้าเดินเก่งด้วย ไม่เป็นไร ลุงจะอุ้มไปส่ง นันนี้ไม่ว่าอะไรหรอก ปิดการตำหนิหลานชายของอนิชา ส่วนอนิชาพอได้ยินเช่นนั้นก็ขวางเขาอยู่ในใจ เมื่ออยากจะอุ้มก็เชิญอุ้มไป ทีนี้เวลาไปไหนจะให้อุ้มต้นกล้าซะให้เข็ด พวกสาวๆเห็นจะได้เข้าใจ จะได้เสียคะแนน เพราะคิดว่ามีลูกแล้ว เตรียมคิดหาทางแกล้งเขา ในเมื่อพอจะรู้ว่าเขาต้องการเอาชนะเธอ เมื่อจะมาส่งแล้วต้องมาส่งให้ได้ พรุ่งนี้จะกลับกันยังไง ภูบดีถามขณะที่เดินกลับตึกเล็ก พี่นนท์จะมารับค่ะ เอารถอะไรมา ก็คงจะเป็นรถแท็กซี่ค่ะ เพราะที่บ้านของดิฉันไม่มีรถใช้เอง ที่ถามน่ะไม่ใช่อะไร กลัวว่าจะขนของไปไม่หมด เพราะมีรถจักรยานของต้นกล้าไปด้วย แล้วยังมีเสื้อผ้าของใช้ของเธอกับหลาน แล้วยังของแจ๋วอีก รถแท็กซี่อาจจะขนไม่หมด รถตู้ที่นี่ก็มี ถ้ากลัวว่าฉันขับไปส่งแล้วจะมีใครเข้าใจผิด ก็ให้คนขับรถขับไปส่ง หมายความว่ายังไงคะ ออนิชาถามเสียงขุ่น เดินมาถึงตึกเล็กพอดี แจ๋วรออยู่ จึงรีบออกมารับต้นกล้าไปจากภูบดี แจ๋วพาคุณต้นกล้าไปอาบน้ำ แปรงฟันด้วย รู้สึกว่าคุณต้นกล้าจะง่วงแล้ว ภูบดีบอกแจ๋ว ซึ่งดูเหมือนต้นกล้าจะง่วงจริงๆ แกจึงไม่พูดอะไร เมื่อแจ๋วอุ้มต้นกล้าเข้าไปข้างในแล้ว ออนนิชาก็เดินเข้าไปในห้องกลาง ซึ่งภูบดีได้เดินตามมาด้วย พร้อมกับถามว่า เมื่อกี้จะถามฉันว่า หมายความว่ายังไงใช่ไหม ใช่ค่ะ ตอบเมินๆ นำถุงเสื้อผ้าของหลานไปวางบนโต๊ะ เธอไม่รู้จริงๆ หรือว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่า ฉันหมายความว่ายังไง ในเมื่อเธอเป็นเด็กฉลาด ข้อสำคัญคำพูดของฉันก็ไม่ได้ยอกย้อนวกวนอะไร เมื่อเห็นว่าเธอไม่อยากให้ฉันไปส่ง ฉันจึงคิดว่าเธอกลัวใครจะเข้าใจผิด ก็เลยจะให้คนรถไปส่ง ยังไม่ดีอีกเหรอ เลิกคิ้วถามขึ้นเล็กน้อย เมื่อถามตอนท้าย พร้อมกับยิ้ม รอยยิ้มนี้ออนิชาขุ่นเคืองเสียยิ่งนัก เมื่อเห็น คนอย่างดิฉันไม่เคยกลัวและแคร์ความรู้สึกของใครมานานแล้วค่ะ ใครจะมองจะคิดอย่างไรก็ช่าง เชิดหน้าบอก ทั้งที่มองดัง ทั้งที่มองดังจะบอกเขาว่า ก็เป็นคนคนหนึ่งในจำนวนนั้น ภูบดีหัวเราะอย่างใจเย็น รู้ดีว่าเธอหมายถึงเขาด้วย แต่ก็ไม่ได้โกรธ นอกจากมองออนิชาด้วยสายตาเหมือนมองเด็กเล็กๆ จอมเกเรคนหนึ่ง นี่เธอไม่เข้าใจคำพูดของฉันจริงๆหรือ ออนิชา ใครที่ฉันพูดว่า ใครที่ฉันพูดว่า เธออาจจะกลัวเข้าใจผิดเมื่อเห็นฉันไปส่งนั้น ฉันหมายถึงใครคนหนึ่ง ที่เขามีความพิเศษสำหรับเธอต่างหาก ไม่ใช่ใครๆทั่วไปอย่างที่เธอเข้าใจ ยังไม่มีใครพิเศษสำหรับดิฉัน หากจะมี ดิฉันก็เลือกคนที่มีเหตุผลให้เกียรติดิฉัน พูดไปตามความจริง เพราะความเคือง ภูบดียิ้มขันขัน รู้สึกปลอดโปร่งโล่งอก โดยไม่รู้ตัว เมื่อรู้ว่าออนิชายังไม่มีใคร เป็นคนพิเศษสำหรับเธอ แล้วเรื่องพรุ่งนี้ว่ายังไง ถามด้วยดี พี่นนท์จะมารับค่ะ ขอบคุณสำหรับความปรารถนาดี ประชดเขาตอนท้าย แต่ภูบดีพูดเสียงราบเรียบ เหมือนไม่รู้ว่าถูกประชด ก่อนที่เขาจะผลาไป ก็เพราะเป็นห่วง คุณลุงที่แสนดีทำเป็นห่วงหลานชาย ตอบโต้อยู่ในใจ เมื่อคิดว่าเรื่องอะไรเขาจะเป็นห่วงเธอกับแจว กลับไปแล้วเหรอคะ แจวถามยิ้มยิ้ม ออนิชาพยักหน้ารับ พลางถามไปถึงหลานชาย ต้นกล้าหลับแล้วหรือ ค่ะ คงจะง่วงเต็มแก่ ถามหาคุณนี้ แจวบอกว่ากำลังคุยอยู่กับคุณลุงภู ยิ้มรับรู้แล้วก็ตาปรือ อยู่ ก็เลยปิดห้องทันทีค่ะ รายงานอย่างนึกขำคุณต้นกล้าของหล่อน แจ๋วของพวกนี้ของต้นกล้าใส่กระเป๋าด้วย ค่ะ แจ๋วตอบรับ แล้วก็เรียบเคียงถาม เมื่อกี้ แจ๋วได้ยินแว่วๆว่า คุณภูบดีจะไปส่งเหรอคะ แต่ฉันไม่อยากรบกวนเขา ตกลงกับพี่นนท์แล้วว่าพี่นนท์จะมารับ ถ้าพี่รัฐไม่ว่างเราก็กลับแท็กซี่กัน ถ้าไปรถแท็กซี่จะขนของหมดเหรอคะ แจ๋วถาม ออนิชาเริ่มมองอย่างนึกขวาง ที่แจ๋วพูดเหมือนอยากให้ภูบดีเอารถไปส่ง ดังนั้นจึงพูดห้วนๆ คันเดียวไม่หมดก็ไปสองคันสิ ฉันไม่ชอบรบกวนเป็นหนี้บุญคุณใคร โดยไม่จำเป็น พูดจบก็เดินขึ้นไปดูหลาน แจ๋วยิ้มอยู่คนเดียวเมื่อคิดว่า ตอนเนี้ยความจริงคุณภูบดีก็เหมือนจะอ่อนให้คุณนี้แล้ว แต่คุณนี้สิ ท่าทางยังไม่ยอมญาติดีด้วยเท่าไหร่ นี่ถ้าคุณนี้รู้ว่าใครๆก็พากันเชียร์ อยากให้คุณนี้กับคุณภูบดีรักกัน แต่งงานกัน คงแทบจะไม่อยากที่มาที่นี่อีก เฮ้อ คุณนี้เป็นคนช่างจดช่างจำ เจ้าคิดเจ้าแค้นซะด้วย คงไม่ลืมเรื่องที่คุณภูบดีไปพบคุณนี้ง่ายๆ ทางด้านคุณพิภพกับคุณสุมน เมื่อเห็นภูบดีตามไปส่งต้นกล้าที่ตึกเล็ก ก็แอบนินทากันว่า ใจจริงนั้นภูบดีคงอยากตามไปส่งอนิชาด้วย ในเมื่อพรุ่งนี้เธอกับหลานก็จะไปจากพัชราโยธินแล้ว คุณสังเกตเห็นหรือเปล่า ว่าวันนี้ลูกชายคุณไม่ได้สนใจ เอาใจใส่แต่กับหลานเท่านั้น ยังเผื่อแผ่ไปถึงน้าสาวของหลานด้วย คุณพิภพถามภรรยาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม บอกความพึงพอใจ เห็นจนขี้เกียจเห็น จึงได้ยิ้มย้อกับคุณไง พอนึกขำคุณภู แต่คุณว่าเท่าที่คุณภูทำเช่นนั้น เป็นการทำจากใจ หรือว่าทำตามหน้าที่ของสุภาพบุรุษคะ คุณสุมนถามสามีบ้าง คงไม่ใช่ทำตามหน้าที่ของสุภาพบุรุษหรอก กับยายนีน่าทั้งที่มาเป็นแขกยังไม่ยอมทำหน้าที่ของสุภาพบุรุษถ้าเขาไม่เต็มใจทำ นิสัยนายภูเป็นยังไงคุณเลี้ยงมาคุณก็รู้นี่ ฉันรู้ค่ะถึงได้สงสัยยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ ในเมื่อคุณภูเป็น ชอบเป็นผู้ชนะไม่ใช่ผู้แพ้หนูนี้เองก็คงจะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เท่าที่ฉันเห็นสายตาของนายภูที่มองหนูนี้เวลาที่เขาไม่รู้ตัวในฐานะที่ฉันก็เป็นผู้ชายฉันอยากจะมั่นใจว่าตะภูไม่ได้เกลียดหรือไม่ชอบหน้าหนูนี้อย่างที่เขาเคยพูดเคยค่อน เรื่องนี้ดิฉันยอมแพ้ค่ะว่าอ่านสายตาคุณภูไม่ออกและไม่แน่ใจที่ตัวเองคิด ที่เห็นจะตรงกับความรู้สึกที่แท้จริง ของคุณภูหรือเปล่า หรือว่าคุณภูอาจจะเสแสร้งเพราะทราบว่าฉัน กับ เอ็นดูคุณหนูนี้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งอาจทำเพื่อเห็นแก่หลานอยากให้หลานได้มาใกล้ชิดอีก คุณสุมนบอกให้สามีล่วงรู้ตามตรง และแล้วการสนทนาก็ยุติลงเพราะการกลับมาจากตึกเล็กของภูบดี ส่งหลานแล้วเหรอคะสงสัยว่าพอกลับถึงบ้านก็คงจะง่วงตอนอยู่ข้างนอกได้เห็นโน่นเห็นนี่เลยยังตาสว่างไม่ยอมง่วง มารดาเลี้ยงถาม พอกลับจากตึก พอกลับไปถึงตึกเล็กน้าสาวก็ให้แจ๋วพาขึ้นไปอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็นอนครับ ทรุดตัวลงนั่งแล้วจึงตอบ ต่อจากนั้นก็ถามบิดา อนิชาบอกหรือยังครับว่าพรุ่งนี้จะพาหลานกลับบ้านยังไง บอกแล้ว บอกว่าพี่ชายจะมารับ ถ้ามารถแท็กซี่กลับกันหมดแหละครับของเล่นต้นกล้าก็มีตั้งหลายอย่างแค่รถจักรยานก็จะทำให้ไม่มีที่นั่งกันแล้วนอกจากนี้ยังมีกระเป๋าเสื้อผ้าและของอื่นๆที่ขนมาเองโดยไม่ยอมใช้ของเราความจริงรถตู้ของเราก็มีจะได้นั่งกันสบาย พ่อบอกแล้วแต่ตรงนี้บอกว่ากลับกันได้เพราะบางทีเพื่อนของพี่ชายอาจเอารถมารับถ้าบังเอิญว่าง พอคิดว่าเพื่อนของพี่ชายที่บิดากล่าวเป็นเพื่อนชายของอานนท์ภูบดีก็ผู้รีบพูดเสียงย้อขึ้นทันที มิน่าล่ะถึงรีบปฏิเสธทันทีเมื่อผมจะขับรถไปส่ง ปากก็บอกว่า ไม่กลัวใครเข้าใจผิด ที่แท้คงจะกลัวเสียฟอร์มคนเก่งที่ว่าไม่เคยกลัวใครไม่เคยแคร์ใคร คุณพิภพลอบยิ้มอยู่ในหน้ารู้ว่าลูกชายกำลังหงุดหงิดหัวเสีย เรื่องอะไรเพียงเขาพูดกว้างๆว่าเพื่อนของพี่ชายซึ่งคุณพิภพรู้ว่าเป็นรัตนาวดีแต่อยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างจึงพูดเช่นนั้นความจริงอนิชาก็ได้พูดถึงรัตนาวดีกับภูบดีแต่เขาลืม ลืมสนิทมุ่งแต่คิดว่าเพื่อนของอานนท์เป็นชาย จบบทที่หกสิบสี่